สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ologamer วันนี้เรามาอยู่กันที่งาน
Garena Star League สองพันสิบสาม
จะเฮทำไมวะเนี่ยแนะนำตัวก่อนผมเจษเจษคุณครับ
ปีนี่เดอะซูครับ
รายการ ologamer นะครับ วันนี้เรามาเราไม่มาแบบธรรมดา เราไม่มารีวิวเหมือนชาวบ้านเขา เราขี้เกียจตัดต่อนะครับ ง่ายๆ วันนี้เรามาด้วยสไตล์แบบ ologamer กับ
สไตล์หื่นๆของเรานะครับ
เราอยากรู้ว่าสาวๆที่เล่น HoN เนี่ยเขามีความรู้เกี่ยวกับ HoN มากแค่ไหนกับ สามคำถามของเรา เดี๋ยวไปเจอกันครับ
คำถามแรกนะครับ HoN ย่อมาจากอะไรครับ
HoN ย่อมาจาก
ย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
Hero of of อะไรอ่ะ
อะไร of อะไร
ฮีโร่อะไรสักอย่าง
Hero of New Earth ค่ะ Hero of New World ค่ะ Hero of New World ค่ะ
Hero of New World
Hero of New Earth ค่ะ
Hero of New Earth ค่ะ
Hero of New New New
Hero of Never ค่ะ Hero of Never ค่ะ Hero of New Earth
Hero of New Earth ค่ะ
Hero of New Earth ค่ะ
Hero of New Earth ค่ะ อะไรนะ Hero อะไรนะ
Hero of New Earth
อีกทีอีกที
Hero of New Earth
Hero of New Earth ค่ะ
Hero of New Earth ค่ะ
Hero of New Earth ค่ะ Hero of New Earth ค่ะ
New New Earth ป่ะ Hero of New Earth ค่ะ
The Hero of New Earth ค่ะ
Hero of New Earth ค่ะ
Hero of New Earth ค่ะ
New Earth เหรอหรือไงอ้าว New อะไรอ่ะ New Earth ไม่ใช่เหรอ
บอสกลาง map HoN ชื่อว่าอะไร
พี่พี่คำถามข้อที่หนึ่งนึกออกแล้ว Hero of New Earth
อ่ะข้อสองข้อสองข้อสองบอสบอสกลาง map HoN ชื่อว่าอะไร
บอบอสเหรอ คองคองค่ะ
คองอะไรอ่ะ
ของอะไรของอะไร
อะไรอ่ะ คองเกอร์
คองกอ
คองก็
คองโก คองโกอะคองโกคองกอหรือเปล่าคะหอยหอยพี่หอย
คองกอค่ะ คองกอ คองกอค่ะ คองกอค่ะ
คองกอป่ะ
คองกอ
คิงคอง
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เอ่อ โกเลม ไม่ใช่
คิงคองตายแล้ว
คืออะไรเหรอ พูดอีกรอบนึงนี้
คองกอคอนกอชัวร์ๆค่ะ
อ๋อ คองกอชื่ออะไรวะพี่
ได้คิวสองคิวติดสามคิวติดสี่คิวติดห้าคิวติด เรียกว่าอะไรบ้าง
เรียกว่าอะไรอ่ะ
สองคิว double tap
triple kill เอ้ยจำไม่ได้
สองคิวเรียกว่า อะไรไม่รู้สามคิวเรียกแฮตทริก
อ่า
เออ
สี่
สี่ก็ไม่รู้ห้าก็ไม่รู้
รู้แต่สี่ตัวได้ไหม
อ่ะสี่ตัวสี่ตัวติดอ่ะ quad kill น้องบอกสองสามตัวน้องไม่เคยนะครับ เคยฆ่าแต่สี่ตัวติดนะครับ
Double kill ค่ะ triple kill quad kill อะไรอ่ะ เนเมซิสหรือเปล่า
Double kill ค่ะ triple kill ค่ะ quad kill pentakill จำสลับกับ แอล โอ แอล แล้วพี่ เฮ้ย pentakill มัน R O L L ดีกว่า
Double kill ค่ะ Triple kill Quad kill Annihilation
Double tap triple kill quad kill annihilation Double tap triple kill quad kill แล้วก็ annihilation สอง kill ค่ะเอ่อ triple kill ค่ะสาม hat trick ค่ะสี่ quad kill ค่ะห้า annihilation ค่ะ
Double kill Triple kill Quad kill อันไนเอ๊ะ
อะไรอ่ะ ไม่รู้
Annihilation
Double kill ค่ะ triple kill quad kill annihilation
Double tap ค่ะ Hat trick Annihilation Quad kill Double kill Hat trick Quad kill Annihilation
Genocide Double kill Hat trick Quad kill Annihilation
เล่นเป็นเฉยๆแต่ไม่รู้ Double tap Hat trick Quad kill Annihilation
สอง kill Double tap สาม kill triple kill quad kill annihilation สอง kill double kill ค่ะสามก็ triple kill สี่ quad kill ห้า annihilation
Double tap Hat trick Quad kill Annihilation
ห้าสี่ kill เรียกว่าอะไรห้า
First blood
จำไม่ได้อ่ะ ไม่เคยเปิดเสียงเล่นน่ะปิดเสียงเล่น เดี๋ยวเสียงมันดังพอได้ยิน
เอาละครับ กลับออกมาข้างนอกแล้ว เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์แล้วนะครับ ส่งปินี่เดอะซูไป
อ่า
โอ้ย จะตะโกนทำไมเนี่ย เราก็ได้ทราบไปแล้วนะครับว่าผู้หญิงที่เล่นเกม HoN เนี่ยเขารู้เรื่องเกี่ยวกับ HoN มากแค่ไหนนะครับ
ใช่
เราก็รู้ว่าบางคนเนี่ยตอบได้บางคนก็ตอบไม่ได้นะครับ
อ่าใช่
เพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยบางทีต้องบอกว่าบางทีเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันเรียกว่าอะไรกัน
อ่า
เอาเป็นว่านะครับใครอยากรู้คำตอบ
เออไปเล่นเกมเอาดีกว่า
ไปเล่น HoN ละกันอ่านะครับ
อ่าไปลองเล่นฮอนเอา
และสำหรับวันนี้นะครับรายการ ologamer นะครับผมเจเจคุณและ
ผมปีนี่เดอะซูครับ
อ่าลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับสำหรับ ologamer เอ้ยพบกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ